ผักสวยมากนะ ผักกำละห้าบาท
อู้กำละห้าบาท
กำละห้าบาททั้งหมดเลย โอ้โห
เอาบ่ นี่ เอาเอา
อ๋อสวยมากครับ กี่บาทนะสาวพัน
ห้าบาท
<laughs>
อืม
กลิ่นหอมมากนะสาวพันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงรสชาติ เอา
ตอนนี้นะครับเราก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปอาบน้ำนะครับผม ที่สถานีตำรวจเชียงม่วนนะครับ มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ อยู่ชั้นสวัสดีครับ ผมหวานคนลงป่าครับ
สวัสดีค่ะ สาวภูพานค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปนอนอยู่ที่วนอุทยานดอยม่อนแก้วเนาะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดพะเยาครับผม เรากะว่าจะไปนอนอยู่ที่อำเภอสองเนาะสาวพานหรือถ้าอำเภอสองไม่มีที่นอนก็จะตรงไปที่เชียงม่วนนะครับผม
ค่ะ
คือตอนเนี้ยอากาศมันแบบจะบอกยังไงดีใช่ครับ
ร้อนอบอ้าวค่ะ
คือมันร้อนอบอ้าวแล้วก็ภูเขาน่ะ มันจะเป็นหมอกควันมัวๆอย่างเงี้ย ภูเขามันจะแบบไม่ชัดเลยเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเขาไม่เขียวเลยนะครับ เราก็เลยว่าอ่ะงั้นเราเดินทางเข้าไปยังข้างในเขาดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงอำเภอสองแล้วนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็คือค่ำไหนนอนนั่นครับ <laughs> ก็บางจุดก็จะมืดครึ้มนะครับ
<laughs>
บางจุดก็จะแดดนะ ในเส้นทางที่ผ่านมานะครับโอ้เริ่มเห็นภูเขาแล้วนะ อาจจะขับเลยเข้าไปเนาะสวานเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นสถานีตำรวจอ่าอำเภอสองอยู่แต่ก็ ก็เลยแบบตอนนี้มันประมาณบ่ายสองไง เรายังไม่ค่ำเนาะก็เลยอ่ะขับไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับขับรถออกมาจากอำเภอสองนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่อำเภอเชียงม่วนครับ ก็อีกประมาณห้าสิบกว่ากิโลนะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสองห้าสิบนาทีนะครับ เราว่าจะหาจุดชาร์จแบตนะตอนนี้ เพราะว่าแบตของเราหมดทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตสำรอง หรือแบตเกาะนะครับ หรือแบตพัดลมนะครับผมศาลากลางหมู่บ้านมีแต่แบบเขาปิดมิดชิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ
โอ้
้
คุณ ฝั่งนู้นภูเขาหินปูนหรือเปล่าคะน่ะ
มีถ้ำหรือเปล่าเนาะตรงนั้น
ว้าว โอ้โห เจอภูเขาสูงแล้วนะคุณ
อืม
อืม บ้านป่าเรา
ป่าจริงๆเนาะ อยู่กลางหุบเขาเลยนะนี่
บ้านป่าเหล่าใช่ไหมคุณ
ใช่ เหล่า
ไม่เอกเนาะ
บ้านป่าเหล่า
อือหือ
วิวก็สวยเนี่ยสาวพาน
ใช่ค่ะ
โอ้ดูเขาปลูกเปนอน เราก็แวะนอนพักนี่ก่อนไหมนี่ไง
นี่ไง
มีเถียงมีอะไรให้ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเนาะ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม ก็ลงมาถึงที่อำเภอเชียงม่วนแล้วครับ จังหวัดพะเยาแล้วนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดพะเยานะครับผม ตอนนี้เรามาเห็นเป็นตลาดสดครับ เป็นตลาดสดเล็กๆนะครับผมก็เลยจะมาเลาะดูว่า เราจะกินอะไรเนาะตอนเย็นเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปตอนเย็นก็น่าจะได้นอนที่สถานีตำรวจเชียงม่วนครับ เพราะว่าเราดูจากเส้นทางแล้วเนาะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อนะครับ
ค่ะ
โอ้อาสวยมากเนาะสาวพานเนาะ
ใช่
ห้าบาท
ห้าบาท <laughs>
ห้าบาทเอาไหม
โอ้
ไม่เอาเหรอห้าบาทสาวพาน
ห้าบาทเองเลย ถูกจังเนาะ
เนาะถูกมากครับนี่ไงพริกพริกจะหมดแล้วนั่นน่ะ
พริกเรานำหมดแล้ว
พริกเราอะเน่าหมดแล้วโอ้อันนี้
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเนาะหอมเจียวนะซื้อเป็นใส่อะไรอะ
นี่นี่ แบบ ผัด
อ๋อก็จะมีผักเนาะผักสดๆเลยครับผักสวยมากนะผักกำละห้าบาท
โอ้กำละห้าบาท
กำละห้าบาททั้งหมดเลยโอ้โฮ
เอาบ่ นี่ เอาเอา
อ๋อสวยมากครับ
เอาไหม
เอาไหม
เอา <laughs> ใช่
ไปผัดกินเนาะสาวพานดู ห้าบาทนะนี่นะ
ห้าบาท เอามัดหนึ่งเหรอ
เอาสองมัดได้ไหมจะเอาไปทำอะไรกิน
ให้คุณผัดให้กิน
เอาอันนี้ดิผัดนะเอาเลยอาอันนี้ก็ได้อา
หรือเอาอันนี้ด้วย
ผัดอันนี้ก็ได้สาวพานปลอดสารพิษ <chuckles>
สิบบาท อันนี้สิบบาท
เอาไหมนี่น่ะห้าบาทดู
<laughs>
สวยมาก
เอาวะ
หือเอาก็ได้เอาไปไว้ลวกกินก็ได้ครับ หมากอะไรสาวาน
มักยัง อันเขาเอิ้นว่าหยัง
มันน้อยงู
มักน้อยงัว
มันน้อยงู บวบงู
บวบงู
บอกงู
<laughs>
สิบบาท โอ้ บักยาวหนึ่ง สิบบาทไอ
บวบงูเนี่ยสาวพันนี่
ทำไมนี่มันทำไมยาวจังเลยสะ
ไม่ดูครับน่าจะเป็นพันธุ์มันหรือเปล่าครับ
เพิ่งเคยเห็นนะยาวแบบนี้
เนาะปกติเราเห็นสั้นๆเนาะ
นี่ไง ร้านที่เราจะซื้อคือหมู ครับ
เนื้อควายสด
เอาคุณ
โอ้สาวพัน นี่ไงเนื้อควาย ทีนี้ทีนี้เขาขายเนื้อควายด้วยนะ
อืม
เป็นปลาทอดครับยี่สิบบาทเองนะสาวพัน
ลองไหม
นี่ไงคุณจะกินหมานี่นี่
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ปลาจะไทย
เก้าห้า
นี่หนูอันนี้เอา
แต่อาสาวพันกระท้อนปลูกเอง
นี่แหละก็สวยนะ
อืม นี่มันปุยฝ้าย
นี่ไหม
อ๋อ
ถุงเดียว
ไม่ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ย
โอ้น่าอร่อยมากสาวพัน
<laughs>
อุ้ยปลาเนี่ย อ๋อ ปลาจะหมดแล้วโอ้โหสาวพานฝั่งนี้ก็มีตลาดอีก
ค่ะ
อ๋อตลาดเขาติดติดกันเลยเนาะ
อุ้ยตลาดใหญ่จังเนาะ
ลกควายก็มีนะสาวพาน โอ้ควายน้อย
สวัสดีครับ ควายกับเม็ดนะครับ
<chuckles> ครับผม <chuckles> โอ้นี่ไงหมูเสาพานนี่ หมูบดก็มี ปลาดุกแห้งอยู่นี่เขาทำปลาดุกแห้งเนาะ น่าจะเป็นปลาดุกลนควันนะ
ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
เนาะ มะละกอไหมเสาพาน
ไม่จะตำกระท้อน
อืม โอ้มีทุกอย่างเลยเนาะตลาดนี้นะครับผลไม้ก็มีครับ
อู้ กบนะ
เสาพานมีชุดลาบไหมน่ะ
หึ
ชุดลาบ
อือหือ
เห็นไหมน่ะมีครบเลยนะเอาไปข้อ ปรุงปรุงใส่กันเลยครับ
คุกคุกเลยเนาะ
ขาดไม่ได้เลยนะเสาพานมะเขือพวงเนี่ยซื้อมานี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ป๊าดเสาพานนั่งกินเล่นเหรอ น่าจะสิบบาทเนาะถุงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวหาอ่อนๆก่อนนะคุณ
อืม
ต้อง
กี่บาทนะสาวพัน
ห้าบาท
<laughs> นึกว่าสิบบาทเนาะ
ใช่
ห้าบาทได้ตั้งเยอะครับ โอ้โห ผักก็มีแต่กับมัดละห้าบาทนะ
อืม
อืม
ถูกๆทั้งนั้น
เนาะ อืม ตอนนี้เราก็ออกมาจากตลาดแล้วนะ <laughs> เต็มมือ <laughs> เราจะมีที่แช่ไหมล่ะสาวพาน หมูเนาะ หมูอยู่นี่ก็แพงเนาะ กิโลละ
สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ เนื้อสามชั้น เราก็เลยเอาร้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผักแต่ผักถูกมากครับ กำละห้าบาท มะเขือพวงสาวพานห้าบาทเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าถูกครับผัก ไป เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าที่สถานีตำรวจสามารถนอนได้ไหมหรือว่ายังไงเนาะ เราจะได้เดินทางต่อเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม ฝนก็เริ่มตกดินเนาะสาวพันเนาะ
ค่ะ
ทำไมมืดครึ้มอย่างนี้ครับ <laughs>
<laughs>
โอ้โห สถานีตำรวจเราอยู่ไม่ไกลนะ อีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงแล้วครับ
โอ้ใกล้ๆเองเนาะ ห่างจากตลาดไม่ไกลเลยเนาะ
ห่างจากตลาดประมาณหนึ่งกิโล
อืม
โอ้ เป็นยังไงเนาะ
อู้มีศาลาด้วยนะคุณ
เหรอ
ศาลาตั้งหลายหลัง
เดี๋ยวต้องเข้าไปสอบถามกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่นอนไปที่เรียบร้อยครับผมก็คือ สภ.เชียงม่วนนะครับ นี่ตรงนี้จะมีศาลาครับ เป็นศาลาเป็นโรงจอดรถนะครับ แล้วก็มาขอจอดรถนอนตรงจุดนี้ครับผม นี่ คืนนี้น่าจะนอนสบายอยู่เนาะสาวพันเนาะ เพราะว่าฝนตกรินอยู่ตลอดนะ
ค่ะ
<laughs> นี่นี่ก็กำลังนึ่งข้าวครับ สาวพันก็กำลัง วันนี้มีเมนูอะไรครับสาวพัน
วันนี้สาวภูพานจะแกงผักนี่
โอ้ ผักกาดดอกใช่ไหม
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง หรือผักกาดดอก <laughs>
ผักกวางตุ้ง
แกงใส่หมูสามชั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเรานะ
โอ้ อุ้ย ข้าวเราก็จะสุกแล้วสาวพัน
ได้แล้วเหรอคะ
สายสายหน้าหน่อยสาวพันนี่ สายหน้า โอเค ลงไปเล่นข้างล่างหน่อยสาวพัน
เอาคุณบอกว่ายังไง
โอเคครับ โอเค ผมผิดเอง
<laughs>
จะตำไหมกระท้อนเนี่ย
ฮะ
จะตำกระท้อนไหมนี่
คุณอยากกินไหมล่ะ
ก็รอกินตำกระท้อนอยู่นะสาวพัน
จะให้ตำกระท้อนก่อนใช่ไหม ว่าจะเตรียมเครื่องเสร็จก็จะตำกระท้อน
โอเค เตรียมเครื่องก่อนก็ได้ครับ ก็เตรียมเครื่องเสร็จพอดีรอข้าวสุกแล้วก็ตำกระท้อนเนาะ นี่ ถ้าเราไม่มีข้าวเย็นโปะหน้านะครับ เราต้องส่ายหน้าเนาะ ส่ายหน้าข้าวนะครับ ผักเขาก็สวยเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ มัดละห้าบาทค่ะคุณ
ผมไปกินอันนั้นน่ะ ผมชอบมากเลยนะ ไอ้อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นเส้นเหลืองนะเขาเรียกอะไรหมี่เนาะ ผมชอบเลยนะครับ
ใช่สิหมี่เกี๊ยวเหรอ
ใช่ เขาจะชอบใส่ผักกวางตุ้งเนี่ย ของโปรดผมเลยนะ ผัดคะน้าก็อร่อยนะสาวพาน ผัดไหม ผัดไฟลุกไหม
ผัดน้ำมันหอย
อ่ะ <laughs> ผัดคะน้า ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะสาวพาน
คุณเอาฝาหม้อมาปิดให้สาวพัน
ลองไหม ลองไฟลุกไหม กลัวคนตำรวจจะ <laughs> ตกใจเนาะ
เรียกรถดับเพลิงเพื่อจะมานะคุณ
<laughs> ไหนโชว์ผักบุ้งเราหน่อยสาวพาน มัดละห้าบาท ผักบุ้งสวยมาก
นี
นี่
่
คือยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรแต่เห็นว่ามันสวยก็เลยซื้อเนาะสาวพาน
อยากกินผัก ผักบุ้งจะได้ตาหวานหวาน
เหรอ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำแข็งแล้วก็เต็มแล้วนะ เราต้องเปลี่ยนถังน้ำแข็งใหม่ แต่ถ้าถังน้ำแข็งใหญ่กว่านี้มันก็ไม่มีที่ใส่เนาะ <laughs> ถังน้ำแข็งเนี่ยคือน้ำแข็งหมดเร็วมาก มันละลายเร็วครับ มันเหมือนจะบางมากเลยครับ นี่คือสั่งมาจากจีนเนาะ บางมากๆครับ ทำไมกระท้อนลูกใหญ่จังเลยสาวผู้พาน
นั่นน่ะสิ ต้องวางก่อนนะของสาวพานนะ
<laughs> ไหนลองเทียบกับหน้าสาวผู้พานดูครับ
ใหญ่
<laughs> เหมือนกันเลย
กลม
กลมเหมือนกันเลยนะครับ <laughs> สาวผู้พานตำดังหลายนะ ข้างหลังเป็นแฟลตตำรวจนะสาวผู้พาน
ชวนคุณตำรวจมากินด้วย
<laughs>
แซ่บเด้
นี่ตอนนี้กำลังตำมะเขือพวงเนาะ
ใช่แล้วก็จะปรุงให้คุณกิน
อื้อหือ
ตำมะเขือพวงแล้วก็พริกใส่ ตำพริกเสร็จแล้วก็ตำมะเขือพวง เสร็จแล้วเราก็นี่ เอากระท้อนที่เราสับไว้นี่ลงไปเลย กระท้อนสับยังไงก็ได้นะ นี่สับแบบ ให้มันเป็นอย่างเงี้ย นี่นะ เห็นไหม
ลูกเดียวเต็มครกเลยเนาะ
สับมั่วๆเลย มาง่ายๆสับมั่ว <laughs> สับยังไงก็ได้กระท้อนนะมันไม่เหมือนตำส้มตำ
ถ้ามีปูเนาะ ปูนาใส่เนาะสาวพันเนาะ
ปูนาสมัยแต่ก่อนนะนะ ที่มันไม่มีพยาธินะคุณ ปูนาดิบนะ นี่เราก็ตำก่อนนะ ตำแบบนี้ก่อน อืม
วัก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  <chuckles> แต่เบาๆได้ไหมสาวพัน
อืม มันก็เบาๆไม่ได้เหรอมันลึดลัด <laughs> อะไรคือลึดลัดใช่ไหมคุณ
มันรวยๆใช่ไหม
อะไรคือรวย
อืมน้ำลายแตกนะครับผม
ๆลองชิมดูสิ
โอ้โห
นี่ไงก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยแล้วก็ปรุงรสปรุงเหมือน
ผมว่าถ้ากินหมดนี่นะไม่ได้กินข้าวหรอกครับผมว่า
ส้มตำ ข้าวก็ไม่ได้หิวนะ อยากกินแต่เนี่ย
<chuckles>
เพราะว่าเราขับรถเนาะอย่างเงี้ยเดินทาง
ใช่เมารถเนาะขึ้นเขาลงเขา
ใช่ก็เลยอยากกินแต่ พวกตำๆกัน ปูเนาะนี่
ปูตั้งแต่อยู่เลยเลยนั่นนี่
ใช่
เป็นไง
ห้อยหอมอยู่
หอมเนาะ
เนี่ยยังมีไข่อยู่เลยตอนนี้นะ
คือปูที่เราซื้ออยู่เลยนะหอมกว่าปูที่เราซื้ออยู่อำเภอชาติการเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ใส่กระดองนะ เอาทิ้งเลยกระดอง
ที่อำเภอชาติการอาจจะเป็นปูเก่าก็ได้เนาะแบบดองไว้นานอย่างเงี้ยครับ
ออกเหม็นๆหน่อย
ใช่ แต่ของอยู่ที่เราซื้ออยู่นาแห้วนี่คือโอ้โหหอมมากแต่มันเค็มมากเนาะ
นี่ไง
หืม
ปูแบบนี้
ตำปูให้ให้แหลกๆเลยสาวพัน เฮ้ยให้น้ำปูออกมาเลย
ปรุงรสค่ะทีนี้นะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า อืม อยากกินนัวๆไหม
ไม่เอาเค็มครับ
อืม
<chuckles> เอาเผ็ดเปรี้ยวหวานสาวพัน
หมดแล้ว
ป๊าบจะไม่เค็มเหรอ ใส่จะหมดขวดเลยเหรอ
หมด ใช่
อื้อหือ
ขวดหนึ่งพอดี นี่ทิ้ง แล้วก็อันนี้ก็ช้อนหนึ่งค่ะ
<chuckles> ช้อนหนึ่ง โอ้โหจะหมดขวดเลยนะสาวพันเพิ่งซื้อมาแล้วนี่
ทัพพีหนึ่ง อุ้ยฝามันหลงทิ้ง แล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่ประมาณนี้นะ น้ำตาล แล้วก็ลวกๆค่ะ หอมไหมคุณ
อืมน้ำลายไหลเลยครับ
นี่เสร็จแล้ว
อื้อหือ
ชิมเบิง
น้ำลายไหล
ชิมดูก่อนนะ
เป็นไง
ไม่เลย ไม่เลย
เททิ้งเลยไม่อะไรนะ
เก็บไปกินคนเดียว <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ไม่เผ็ด ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่อร่อย <laughs> ล้อเล่นครับ อร่อยนะ
พอหรือยัง
พอดี พอดี พอดีแถวบ้าน ห้องน้ำไกลไหมเนาะ พอแล้วครับ อื้อหือ น้ำลายไหลเลยครับ มา เทลงมาครับ ถ้าเราใส่ปูม้าเนาะ น่าจะอร่อยนะสาววันเนาะ
มาจ้า ตำกระท้อนก่อนทานข้าว
มาครับผม
เราจะได้นอนใช่ไหมคุณ
<laughs> อื้อหือ นี่ครับ อืม อื้อหือ แซ่บนัว ถ้าได้ปลาร้าตอนมาสัก สักตัวเขาจะดีสาวพัน
อืม กินตำกระท้อนเสร็จแล้วเนาะ สาวผู้พันก็จะแกงทำกับข้าวต่อเลยค่ะ นี่ มีพริกก็ใส่ก่อนเลย แล้วก็ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำเครื่องแกงก่อนเนาะ กวางตุ้งแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยล้างเรียบร้อยค่ะ มาตำกันเลย
ฝนมาอีกแล้วครับสาวบัวบาน <laughs>
ทำกับข้าวพร้อมฝน
ไม่เป็นไรพอดีเสียงฝนกลบเสียงตำสาวผู้พันนะครับ <laughs>
นี่ ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็มาคั่วก่อนค่ะ นี่อยากให้เครื่องแกงหอมเนาะ เราก็คั่วก่อนค่ะ มา คั่วเครื่องแกงเสร็จแล้วเนาะนี่น้ำเดือดใช่ไหม เราก็เอาหมูลงค่ะ ตอนที่เราผัดเครื่องแกงก็ ผัดไปสักพักนึงก็เอาน้ำลง พอน้ำเดือดแล้วเนาะเราก็เอาหมูลงค่ะ หมูสุกก่อนเราถึงเอาผักลงแล้วก็ปรุงค่ะ
โอ้สุกแล้วใช่ไหมครับสาวผู้พัน
หมูน่าจะสุกแล้วค่ะ นี่จนน้ำแห้งแล้วนะนี่
<laughs>
<laughs> คั่วจนน้ำแห้งเลย
แต่ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับผม ไฟก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ ฝากคุณตำรวจชาร์จ เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จมาหลายวันแล้วเนาะ
<laughs>
ไฟก็คือจะบอกว่าหมดทุกอย่างเลย
ใช่
<laughs> เมื่อคืนก็ใช้ไฟจนหมดนะครับ
แล้วก็เติมน้ำนะ นี่ เติมน้ำลงไปครับ
อื
คุณอยากซดน้ำไหม
ม เอาซดน้ำโก๊กๆเลยครับสาวพันพอแล้วพอแล้ว
โกกเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวน้ำในผักก็ออกอีกครับ
โอ้ก็นึกว่าอยากซดแบบเต็มที่ไงสามวันก็จัดให้แบบเต็มที่ มาปรุงรสด้วย ผงนัว น้ำปลาร้าจ้า
ขาดไม่ได้เนาะสาวพันน้ำปลาร้าเนี่ยเดี๋ยวผมผัดอ่าผักบุ้งน้ำปลาร้าให้กินอ่ะสาวพันรับรองอร่อยมากนะ
โอ้โห ใช่ไหมคะ
<laughs>
จะหอมมากใช่ไหมคุณ
ใช่ ก็คล้ายๆกับผัดกะปินั่นแหละ
อืม
แต่เปลี่ยนจากกะปิเป็นปลาร้าไง
ใส่น้ำปลานิดนึง นี่แหละ นี่ไง รู้ไหมเราขาดผักอะไร
ผักอะไร
มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบแมงลักเราไม่มีเราไม่ใส่เนาะ
ใช่เอาเท่าที่มีครับ
ค่ะ ปิดไว้ก่อน
ว้าวสาวพัน
เอาผักใส่เลยจ้า
แค่นี้ก็น่าทานมากแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โห
นี่ ผักที่คุณชอบ
<laughs>
<laughs> ที่จริงก็ชอบกินผักทุกผักนั่นแหละเนาะ อืม ล้นหม้อไปเลยไหม ชวบชวบ
อื้อฮือกลืนน้ำลายแล้วครับผม คล้ายๆอ่อมเนาะอ่อมเนื้ออย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามะเขือใส่ด้วยก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืมเราซื้อเนื้อควายมาอ่อมไหม
ฮะ
เสาพาน
อยากกินเหรอ
จิ้น ใช่เขาเรียกว่าจิ้นควายเนาะ ซื้อจิ้นควายมาอ่อมซื้อจิ้นควายเป็นเนื้อย่างไหม
ฮะ
<laughs>
ต้องจิ้มจุ่มคุณ
เนาะ
ใช่
เนาะเอาหม้อทำจิ้มจุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าอยู่ทางภาคลาวเนี่ยเขาไม่มีเนื้อควายขายแต่ถ้าภาคภาคเหนือเขาจะมีขายนะเสาพาน จิ้นควาย
คล้ายๆแกงอ่อมนั่นแหละนี่อันนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าทำแบบอีกแบบนึงน่ะ มันจะไม่หอมไงคะคุณ
อ๋อครับ
ถ้าทำแบบนี้นะหอมซดน้ำก็อื้อหือหอมอร่อย
โอเค อืม ตอนนี้นะครับกับข้าวแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เรียกว่าอะไรนะสาวพานแกงอ่อมหมูสามชั้นเนาะ นี่น่าอร่อยไหมครับร้อนๆเลยเนาะ กินกับข้าวร้อนๆนะครับตอนเย็นๆ <laughs> นี่ครับทุเรียนเราก็ยังไม่หมดอยู่นะ <laughs> กินได้แบบวันละพูนะสาวพันเนาะ นี่ครับมามาทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ
ไฟของเราก็เหลือแต่ไฟสีเหลืองนะครับไฟสีขาวนี่คือหมดไปแล้วครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งชาร์จอยู่นะครับ ไม่เป็นไรเนาะนะครับเห็นอยู่เนาะ อื้อหือ กลิ่นหอมมากนะสาวพันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงรสชาติ เอ้า มันลงคอเหรอ
นี่ครับ <coughs> อืม
พอดีเนาะห้าบาทนะพอดี ทำกินคาบนึงนะนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าบ้านเราเท่านี้นะสิบบาทนะ
ใช่เนาะ <coughs> ตรงนี้ผัดผักถูกเนาะอยู่นี่ แต่ที่เราไปหาอยู่นาแห้วผักหายาก <laughs> แต่ละที่ก็แตกต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นอนที่พะเยาคืนแรกก็น่าจะ โดนต้อนรับด้วยฝนนะแถวนั้นเนาะ
หลังจากที่ไม่ได้โดนมานาน
ใช่ครับ แต่ฝนก็ตกไม่แรงแต่ก็ แต่ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำอยู่เนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปอาบน้ำนะครับผมที่สถานีตำรวจเชียงม่วนนะครับ มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ อยู่ชั้นสองนะ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับผม นี่ สาวพานก็อาบน้ำเรียบร้อยนะสาวพานเนาะ
อาบเรียบร้อยค่ะ
เตรียมตัวนอนบรรยากาศฝนตกรินๆนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้น่าจะไม่ต้องใช้พัดลมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ อากาศดีจนได้ห่มผ้านะครับผม ลมพัดเย็นมากเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะสาวพันเนาะ
เย็นสบาย
เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปที่พะเยาเข้าไปอีกยังแล้วก็จะเดินทางทะลุเข้าไปสู่จังหวัดน่านเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าการเดินทางของพวกเราจะเป็นยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วผมขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลับฝันดีครับผ ม